สวัสดีครับนักเรียนนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งครับสังคมของเรานะวันนี้จะเป็นเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมนะครับวันนี้เรายังอยู่ในตัวชี้วัดการเรียนรู้นะครับเราจะมาพูดถึงการขัดเกลาทางสังคมกันนะครับเรามาเห็นความสำคัญของการขัดเกลาทางสังคมกันว่าการขัดเกลาทางสังคมนั้นมีรูปแบบมีวิธีการนะครับในการขัดเกลาทางสังคมนั้นเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับสำหรับการขัดเกลาทางสังคมนั้นนะครับเป็นการปลูกฝังนะครับเป็นเรื่องของบรรทัดฐานหรือว่าแบบแผนตามที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะนะครับเป็นแบบแผนให้สังคมนั้นนะได้ปฏิบัติตามได้ประพฤติตามนะครับเป็นไปในรูปแบบเดียวกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับที่ถูกต้องที่ควรที่ควรจะเป็นตามที่สังคมได้วางแบบแผนไว้นะครับซึ่งการขัดเกลาทางสังคมนั้นนะครับจะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับมีการขัดเกลาทางสังคมโดยทางตรงซึ่งทางตรงนั้นนะครับจะเป็นการขัดเกลาโดยที่เรียกว่า เป็นการอบรมสั่งสอนถ่ายทอดโดยตรงเลยนะครับจะเป็นจากคุณพ่อคุณแม่ก็ดีผู้ปกครองก็ดีหรือเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่าเราอาวุโสกว่าเรานะครับหรือจะเป็นการอบรมสั่งสอนโดยเพื่อนโดยอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นทางตรงนะครับเป็นการอบรมสั่งสอนโดยตรงเลยอีกรูปแบบหนึ่งครับการขัดเกลาทางสังคมเนี่ยจะเป็นการขัดเกลาทางอ้อมซึ่งทางอ้อมเนี่ยครับจะเป็นการรับสื่อหรือเป็นการดูเป็นการเห็นแล้วก็เป็นพฤติกรรมเลียนแบบแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่ทำตามนะครับสื่อในยุคสมัยนี้ครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมันไม่ใช่มีแค่ Facebook Instagram ไลน์ YouTube หรือต่างๆเนี่ยมันมี Clubhouse มันมีอะไรเยอะแยะโผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งส่งผลให้เกิดพฤติกรรมที่เลียนแบบแล้วก็ทำตามนะครับประพฤติตามนั่นเองซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับในเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมที่เป็นทางอ้อมเนี่ยสื่อบางสื่ออย่างเช่นในใน YouTube นะซึ่งเป็นสื่อที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากนะครับก็จะมีในเรื่องของใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับอันนี้คือในเรื่องของ การขัดเกลาทางสังคมละกันนะครับที่พูดถึงเรื่องของทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับอ่ะต่อมาครับจุดมุ่งหมายนะครับในเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมนะก็ต้องมีจุดมุ่งหมายนะว่าเราขัดเกลาทางสังคมเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรในเมื่อเรามีแบบแผนปฏิบัติมีทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ยเราขัดเกลาไปเพื่ออะไรนะครับอย่างแรกครับเราขัดเกลากันเนี่ยนะครับขัดเกลาของคนหรือสมาชิกภายในสังคมเนี่ยเพื่อให้สมาชิกในสังคมนั้นๆนะครับรู้จักบทบาทรู้จักหน้าที่ต่างๆนะครับในสังคมครับและสามารถใช้ชีวิตร่วมกับบุคคลอื่นได้นะครับมีความ เกรงอกเกรงใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรต่างๆก็ทำให้เรารู้จักหน้าที่ของตนเองนะครับในสถานภาพในบทบาทต่างๆที่อยู่ในสังคมนั้นๆแล้วก็อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นๆหรือสมาชิกในสังคมอื่นๆได้อย่างมีความสุขไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองครับ อย่างที่สองนะครับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อปลูกฝังเรื่องของระเบียบวินัยแน่นอนครับคนในสังคมอยู่ตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช่ไหมครับอยู่ร่วมกันมากปัญหาก็ยิ่งมากนะครับเป็นเหมือนกันเลยครับคนอยู่รวมกันยิ่งมากนะครับปัญหาหรือสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเพื่อปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยเรื่องระเบียบวินัยเนี่ยสำคัญมากเลยทั้งเรื่องระเบียบวินัยและความรับผิดชอบถูกไหมครับการอยู่ร่วมกันยิ่งเป็นคนหมู่มากอ่ะอย่างเห็นตัวอย่างในภาพนี้นะครับในเรื่องของการขึ้นรถไฟฟ้านะครับเป็นยกตัวอย่างเป็นเป็นยกตัวอย่างนะนี่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูเป็นเรื่องของการขึ้นรถไฟฟ้ามีการแซงคิวมีการไม่ปฏิบัติตามแบบแผนจารีตวิถีประชาอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นเยอะมากรวมถึงทางม้าลายนะครับอย่างตัวอย่างภาพที่ครูยกตัวอย่างมาเป็นทางม้าลายนะคนไทยอยากข้ามถนนตรงไหนก็ข้ามฉะนั้นในเรื่องของการปลูกฝังเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยครับก็ต้องให้รู้ว่ากฎระเบียบเป็นแบบไหนก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบที่สังคมได้วางไว้ฉะนั้นก็ต้องมีการขัดเกลาทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ต่อไปครับปลูกฝังเรื่องของความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับเรื่องของความมุ่งมั่นและตั้งใจเนี่ยก็ต้องมีการปลูกฝังบางครั้งแต่การปลูกฝังเนี่ยมันไม่ตอบสนองของความต้องการของ ของตัวบุคคลอ่ะอย่างเช่นเรื่องของการเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ผู้ปกครองอาจจะมีวิธีการปลูกฝังให้เกิดความมุ่งมั่นตั้งใจที่แตกต่างกันออกไปบางครั้งก็มีการเปรียบเทียบแต่ธรรมชาติของมนุษย์ไม่ชอบการเปรียบเทียบใช่ไหมแต่ในมุมมองของผู้ปกครองคือต้องการให้เรานั้นน่ะหรือให้นักเรียนเนี่ยเกิดความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นในสิ่งที่ผู้ปกครองอยากให้เป็น นะครับแต่รูปแบบวิธีการก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จยิ่งเป็นนักเรียนนะครับเรื่องของการศึกษานั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อในระดับอุดมศึกษาหรือในมหาวิทยาลัยหรือระดับไหนก็ตามแต่เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับเพื่อเพิ่มทักษะเนาะนะครับในเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมเนี่ยก็ต้องการเพิ่มทักษะในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะครับในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างตัวอย่างในภาพนี้นะนะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะบุคคลอย่างเช่น บินบรรลือฤทธิ์หรือพี่ตูนบอดี้สแลมอะไรต่างๆเลยนะครับก็ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะครับจากการเป็นวิ่งคนละก้าวคนละก้าวหรือหรือจะเป็น กิจกรรมต่างๆช่วยเหลือบริจาคน้ำท่วมหรือก็ตามแต่นะครับต้องการให้คนในสังคมเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นเรื่องของตัวแทนการขัดเกลาทางสังคมละกันนะครับก็จะมีตัวแทนในเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมไม่ใช่แค่มีผู้ปกครองแต่เพียงอย่างเดียวยังมีกลุ่มคนอื่นๆอีกนะครับยังมีตัวแทนอื่นๆอีกที่ทำหน้าที่ในการขัดเกลาทางสังคมนะครับจะมีตัวแทนอะไรบ้างนะครับตัวแทนแรกครับเป็นตัวแทนที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับเป็นกลุ่มปฐมภูมิเลยนะครับที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยกลุ่มนี้นะครับตัวแทนกลุ่มนี้ก็คือครอบครัวเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญที่สุดเลยในเรื่องของการอบรมสั่งสอนในการขัดเกลาเนาะนะครับเพราะถือได้ว่า เขาบอกว่าลูกจะเป็นอย่างไรก็ให้ดูที่คุณพ่อคุณแม่นะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลและอยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนหรือตัวของสมาชิกแต่แต่อ้อนแต่อ่อนนะครับมีอิทธิพลต่อทัศนคติแล้วก็บุคลิกภาพนะครับอาจจะผ่านทางพฤติกรรมหรือผ่านทาง ดี เอ็น เอ หรือทางอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือตัวแทนแรกนะครับมีบทบาทสำคัญอย่างมาก กลุ่มที่สองครับเป็นตัวแทนของครูนะครับอันนี้ก็มีความใกล้ชิดเช่นเดียวกันครับทำหน้าที่ในเรื่องของอบรมสั่งสอนถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆแล้วก็เป็นตัวแทนเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมอย่างเช่นครูก็ได้พูดได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนณขณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับเป็นกลุ่มเพื่อนโอ้โหกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลทางในการขัดเกลาทางสังคมเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าในวัยอย่าง นักเรียนนะครับหรือแม้แต่ครูหรือวัยไหนก็ตามนะครับเพื่อนในอิทธิพลเป็นอย่างมากเลยจะเชื่อเพื่อนนะครับจะยึดถือปฏิบัตินะครับตามแนวทางกับเพื่อนเวลาเรามีปัญหาถูกไหมครับเราก็จะปรึกษาเพื่อนดีเฮ้ยทำยังไงดีอะหาทางออกอย่างไรดีนะครับเป็นแนวทางปฏิบัติครับแล้วก็จะทำสิ่งต่างๆเหมือนเหมือนกันมีความคิดมีความเชื่อเป็นไปในทิศทางเดียวกันฉะนั้นกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะครับจะมีอิทธิพลเป็นอย่างมากเลยในการที่จะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่มีทุกข์ก็ปรึกษาเพื่อนมีความสุขก็คุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มอาชีพนะครับในการขัดเกลาเนี่ยทางสังคมนะครับก็กลุ่มอาชีพในอนาคตนักเรียนก็อาจจะเจอกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้นะครับกลุ่มอาชีพเนี่ยก็ถือว่าเป็น กลุ่มเพื่อนร่วมงานนะครับทำงานร่วมกันอยู่ในสังคมที่เรียกว่าร่วมงานกันเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของเรียนรู้กันในเรื่องของความคิดทัศนคติเรื่องของการปรับตัวเพราะบางทีการทำงานร่วมกันเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนถูกไหมครับอาจจะมาจากร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันมาทำงานร่วมกันก็ต้องมีการปรับความคิดปรับตัวร่วมกันในเรื่องของการทำงานนะครับ สื่อมวลชน นะครับกลุ่มนี้ก็ถือว่ามีอิทธิพลต่อการขัดเกลาทางสังคมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า เป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงบุคคลได้ง่ายอย่างที่เคยยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะว่าสื่อเดี๋ยวนี้มันมันมีหลากหลายสื่อนะครับเป็นสื่อออนไลน์ช่องทางเยอะแยะมากมายเลยครับฉะนั้นการที่เราจะรับความคิดอะไรต่างๆเหล่านี้ไปครับต้องนำความคิดที่เรียกว่าเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้จริงๆเลือกสื่อเลือกสิ่งที่ดีนะครับให้ให้กับตัวเองบางอย่างไม่ดีเราก็ดูเป็นตัวอย่างแต่ก็ไม่ต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันละกันนะครับอันนี้คือสื่อมวลชน ต่อมาครับเรื่องของศาสนานะครับศาสนาก็มีอิทธิพลในการขัดเกลานะครับก็จะพูดถึงความดีความชั่วสิ่งที่ควรปฏิบัติสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติแต่ถามว่าทุกวันนี้ครับศาสนาก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหรืออะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้เป็นศาสนาหลักๆแล้วกันนะนะครับยังมีศาสนาอื่นๆอีกที่เราไม่ไม่ไม่รู้นะครับรวมถึงมีกลุ่มคนบางกลุ่มคนที่ไม่ไม่นับถือศาสนาก็ไม่ได้ถือว่าเป็นบุคคลผิดปกติหรือแปลกประหลาดแต่อย่างใดนะครับอาจจะยึดถือยึดมั่นในเรื่องของการทำความดี นะครับการไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับผู้นับถือนะครับจะปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาซึ่งทุกๆศาสนาก็สอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีนั่นแหละครับ อ่ะนี่แหละครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวแทนในเรื่องของการขัดเกลาทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นในอ่ะตัวแทนขัดเกลาทางสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าผู้ปกครองนะครับเป็นเพื่อนเป็นครูนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดีนะครับหรือแม้จะเป็นในเรื่องของศาสนาล้วนแต่เป็นตัวแทนในการขัดเกลานะครับให้ทุกคนในสมาชิกในสังคมนั้นเป็นคนดีและอยู่ร่วมกันได้อ่ะต่อมาครับมาดูเรื่องของการขัดเกลาไปแล้วใช่ไหมคราวนี้มาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมกันบ้างนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าวันเวลามันหมุนเวียนมันเปลี่ยนไปเวลามีการเดินไปข้างหน้าเสมอมันไม่สามารถเดินย้อนถอยหลังได้ใช่ไหมครับอย่างเช่นตัวอย่างภาพนี้นะครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยตามเทคโนโลยีตามยุคโลกาภิวัตน์นะนะครับอ่าอย่างเช่นเมื่อก่อนนะครับในช่วงของ ประเทศไทยสยามประเทศนะครับในช่วงของรัชกาลที่สองเนี่ยครับ มีประเทศที่เป็นชาติแรกและการเป็นชาติแรกที่เข้ามานะครับก็เป็นชาติโปรตุเกสนะครับเป็นทูตโปรตุเกสนะครับเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีนะครับในเรื่องของการค้านะครับในเรื่องของ วัตถุดิบอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็อย่างเช่นในภาพนี้นะครับในช่วงรัชกาลที่สองแล้วก็พระราชทานที่ดินทางใต้ของ ของฝั่งพระนครนะครับฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นสถานที่ตั้งของกงสุลบริเวณตรอกกัปตันบุชนะครับบริเวณบางรักนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาน่าจะน่าจะน่าจะรู้ไว้นะครับเป็นสถานกงสุลแห่งแรกนะครับที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพมหานครเราก็เปลี่ยนแปลงทางสังคมรับวัฒนธรรมตะวันตกของของชาติตะวันตกเข้ามานะครับเรามีหลากหลาย วัฒนธรรมนะครับที่คล้ายๆกับชาติตะวันตกครับหรือแม้แต่ใกล้กับบริเวณโรงเรียนนะครับโรงเรียนของเราในสตรีวัดมหาพุทธารามเนี่ยครับก็จะมี ร้านขายเครื่องประดับอัญมณีนะครับก็เราได้รับอิทธิพลนะครับหรือ มีชาวซิกนะครับจากอินเดียนะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้ามาในช่วงของรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็ประกอบกิจการอาชีพค้าขายนะครับเกี่ยวกับเครื่องเทศการค้าอะไรต่างๆนะครับก็ในปัจจุบันก็ยังมีในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆนี้เหล่านี้ไว้ก็ยังอยู่เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับปรับตัวนะครับยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นด้วยนะนะครับปัจจัยที่มีอิทธิพลนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเช่นในยุคสมัยเมื่อก่อนเนาะนะครับอย่างเช่นในภาพนี้รัชกาลที่ห้าก็พูดถึงในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการส่งข้อมูลข่าวสารนะครับในเรื่องของจดหมายเราก็รับสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาแต่ยุคปัจจุบันนะนะครับในเรื่องของการส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้มันก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นจดหมายมาก่อนนะครับเป็นโทรเลขมาก่อนนะครับเป็น ในยุคปัจจุบันก็จะเป็นในเรื่องของการแชทนะมันก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยละกันนะครับส่วนปัจจัยที่มีอิทธิพลนะครับในเรื่องของปัจจัยภายในนะครับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพก็ปัจจัยแรกที่สำคัญก็คือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับเมื่อก่อนเราอาจจะสัญจรทางเรือนะครับในกรุงเทพมหานครเมื่อก่อนนะครับก็เป็นเมืองหลวงนะนะครับการสัญจรก็อาจจะใช้ทางน้ำนะนะครับแล้วก็ไปต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องต้องใช้ในเรื่องของเกวียนลากเกวียนอะไรต่างๆแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ปรับเปลี่ยนนะครับในกรุงเทพมหานครเมื่อก่อนเป็นเรือใช่ไหมก็ปรับปรุงมีถนนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเราใช้เกวียนก็เปลี่ยนเป็นรถรางนะครับมันยุคปัจจุบันก็เป็นรถไฟรถยนต์ส่วนตัวอะไรเพิ่มมากยิ่งขึ้นฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปครับเพราะว่า มันต้องปรับเปลี่ยนให้ตามยุคตามสมัยตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ให้ให้ได้มากที่สุดถ้ายังพายเรืออย่างอย่างเช่นเมื่อก่อนมันก็ไม่ทันเรื่องของเวลาอะไรต่างๆนะครับอำนวยความสะดวกให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปัจจัยต่อไปนะครับปัจจัยภายในในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านประชากรแล้วกันนะครับ การกระจายของประชากรนะครับทำให้เกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมการเลือกใช้วัฒนธรรมนำไปใช้เนี่ยอย่างเช่นวัฒนธรรมของชาติตะวันตกที่เข้ามานะครับหรือวัฒนธรรมของคนอินเดียหรือต่างๆเนี่ยเมื่อเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรวัฒนธรรมเดิมเนี่ยก็ต้องเริ่มเรียนรู้และแล้วก็นำมาใช้นำมาปรับเปลี่ยนนะครับจนเกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่ๆขึ้นมาก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านของประชากรนะครับ ปัจจัยภายนอกครับ ปัจจัยภายนอกเนี่ยส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับสังคมมีการติดต่อกับภายนอกอย่างเช่นในช่วงของรัชกาลที่เจ็ดหรือรัชกาลที่ห้าเริ่มมีการเขาเรียกว่าภายนอกนะครับอารยประเทศอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มมาติดต่อกับประเทศไทยย่อมส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเราไปดูต่างประเทศครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของต่างๆเรื่องของการแต่งกายก็ดีครับหรือขนบธรรมเนียมอะไรต่างๆเราก็เอาของต่างชาติเนี่ยของชาติตะวันตกเนี่ยมาปรับเปลี่ยนให้กับประเทศไทยให้มันดีขึ้นให้ต่างชาติยอมรับมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเช่นเดียวกัน นะครับปัจจัยภายนอกอีกครับมีการแข่งขันในยุคสมัยเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นการแข่งขันในเรื่องของการล่าอาณานิคมแต่ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นสังคมมีการแข่งขันเรื่องของเศรษฐกิจทางด้านการค้ามากยิ่งขึ้นส่งผลให้เทคโนโลยีในด้านต่างๆเนี่ยเข้าไปมีส่วนสำคัญในชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตเรื่องของปัจจัยสี่ที่เรามีโทรศัพท์มือถือถูกไหมครับเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญมากเลยตื่นเช้ามาเราก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วนะครับเรามีการแข่งขันในเรื่องของการใช้ชีวิตและในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะครับในเรื่องของการศึกษาก็ดีอะไรต่างๆเหล่านี้ครับสังคมมีการแข่งขันแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตัวแปรหรือปัจจัยที่สำคัญก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีนั่นแหละครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเช่นในยุคสมัยนี้นะการเรียนออนไลน์ถูกไหมครับ เราก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยซ้ำไป แล้วก็ปัจจัยภายนอกครับ ในรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เคยคิดไว้ว่าถ้าเรายึดติดกับสิ่งเดิมๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงฉะนั้นสังคมมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอเราก็ต้องมีระบบความคิดทัศนคติที่แตกต่างกันออกไปและยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ายึดติดแบบเดิมมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับแต่ถ้าอันไหนที่มันดีอยู่แล้วครับก็ดำรงคงอยู่ไว้ได้เนาะนะครับ แล้วก็ปัจจัยภายนอกอีกอย่างหนึ่งคือต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมนุษย์นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเรียนรู้ได้เสมอแล้วก็ไม่อยู่กับที่ไม่หยุดนิ่งครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆแล้วก็บางสิ่งบางอย่างอาจจะหายไปเสื่อมสลายและหายไปแล้วก็มีสิ่งที่มาทดแทนเอาครูยกตัวอย่างเป็นในภาพนี้ละกันอย่างเช่นเห็นในโซเชียลมีเดียนะครับในยุคเมื่อก่อนอาจจะเป็นในยุคของยุค เอ็ม เอส เอ็น นะครับเป็นตัวอย่างในยุคของครูแล้วกันนะครับจาก เอ็ม เอส เอ็น อ่าสื่อที่ใช้โซเชียลมีเดียก็เปลี่ยนแปลงจาก เอ็ม เอส เอ็น เป็นอะไรอ่ะเป็นเป็น High Five นะครับหรือก็จะมาเป็นใน Facebook อย่างเช่นในปัจจุบัน Instagram ไลน์ อะไรต่างๆก็ตามขึ้นมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็เข้ามาแทนที่นะครับอันนี้เป็นแค่บางส่วนที่ยกตัวอย่างให้ฟังละกัน ปัจจัยภายนอกอีกครับพื้นฐานทางวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงไปครับทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นอ่าอย่างตัวอย่างในภาพนี้นะครับเป็นเรื่องของหนังสือพิมพ์คนในทุกวันนี้ก็อ่านหนังสือพิมพ์ลดน้อยลงเนาะนะครับเราใช้โทรศัพท์มือถือเป็นสื่ออย่างเช่นหนังสือพิมพ์ The Nation ก็ก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นสื่อในรูปแบบของทีวีดิจิตอลมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นหนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้เราก็ไม่อ่านหนังสือพิมพ์ใช่ไหมเราอ่านข่าวในในโทรศัพท์มือถือกันแล้วนะครับบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปครับทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นพื้นฐานดั้งเดิมอะไรแบบนี้นะครับยุคเมื่อก่อนคนเมื่อก่อนเวลาจะรู้ข่าวหรือรับทราบข่าวเนี่ยก็ต้องไปตามร้านกาแฟอย่างเงี้ยครับตอนเช้ามาก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนข่าวสารการไปอ่านหนังสือพิมพ์ไปจิบกาแฟอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับสาเหตุก็เกิดจากในเรื่องของธรรมชาติกับมนุษย์นะครับมนุษย์พยายามปรับเปลี่ยนจริงๆแล้วมนุษย์ไม่สามารถปรับเปลี่ยนธรรมชาติได้นะครับก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติจะเปลี่ยนธรรมชาติให้เข้ากับมนุษย์มันก็ไม่ได้ฉะนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่มันเกิดขึ้น คราวนี้การเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเส้นตรงแบบเส้นตรงนี้ครับจากอารยธรรมขั้นสูงสุดนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจากต่ำจากต่ำสุดเนี่ยนะครับจากขั้นสูงสุดสุดท้ายมันมันไม่โอเคนะครับสมาชิกภายในสังคมเนี่ยไม่โอเคก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นอารยธรรมกรีกโรมันอะไรเมื่อก่อนเนาะนับถือเทพนับถืออะไรนะครับพอปรับเปลี่ยนยุคสมัยนะครับมีความคิดความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงไปก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเมืองการปกครองก็ดีครับอาจจะเปลี่ยนจากกษัตริย์เป็นประชาธิปไตยก็ขึ้นอยู่กับสภาพสังคมนั้นๆนะครับอันนี้คือขั้นสูงสุดไปสู่ในเรื่องของขั้นต่ำสุด ครับอาจจะเจริญสูงสุดแต่เมื่อถึงยุคหนึ่งความคิดความเชื่อเปลี่ยนแปลงไปก็สู่ในยุคที่เรียกว่าเสื่อมลงนั่นเอง อันต่อไปครับเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบวัฏจักร อันนี้ไม่มีความสม่ำเสมอครับ มีความก้าวหน้าไปเรื่อยๆ จนเสื่อมสลายไปอย่างตัวอย่างในภาพนี้ครูยกตัวอย่างเป็นเรื่องของกล้องถ่ายรูปแล้วกันนะครับ ในยุคเมื่อก่อนอาจจะใช้ฟิล์มนะครับในการถ่ายรูปแต่ยุคสมัยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มีการถ่ายรูปด้วยดิจิตอลมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในปัจจุบันก็มีการปรับเปลี่ยนอีกครับ เป็นแบบวัฏจักรก็คือกลับมาฮิตกลับมาใช้ในเรื่องของกล้องฟิล์ม แบบนี้อีกนะครับ อาจจะมีความไม่สม่ำเสมอ อาจจะฮิตอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เสื่อมลงไป แล้วก็อาจจะกลับมานิยมใช้ในเทคโนโลยีแบบดั้งเดิมอีกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบวัฏจักรแบบไม่มีความสม่ำเสมอนะครับ ส่วนอุปสรรคในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครับ มันมีอุปสรรคในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไม่เห็นประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังมีความเชื่อ ความคิดในรูปแบบเดิมๆ อาจจะคิดว่าเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นนะครับ หรือมันไม่ได้มี ความคิดที่เรียกว่า เปลี่ยนไปแล้วมันไม่ตอบสนองหรือมันไม่มีผลประโยชน์ต่อสมาชิกภายในสังคมนั้นๆ อันนี้คือในเรื่องของการไม่เห็นประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นในเรื่องของการเมืองการปกครองในยุคปัจจุบันหรือก่อนหน้านี้นะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองในยุคของสองสี่เจ็ดห้าอะไรเงี้ยครับ เห็นว่าก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันมันไม่ดีต่อประเทศอะไรแบบนี้นะครับ ความไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะนะครับ อย่างตัวอย่างในภาพนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใส่ชุดไพรเวทนะครับ หรือในเรื่องของชุดนักศึกษานะครับ แต่งกายตามเพศสภาพอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเคยทดลองมาอย่างเช่นโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับ ก็เคยทดลองในเรื่องของการแต่งชุดไพรเวทมาโรงเรียนนะครับ หรือแม้แต่ในเรื่องของ มหาวิทยาลัยจุฬานะครับ ที่ให้แต่งกายตามเพศสภาพ ในทุกวันนี้ก็เพศสภาพก็ให้การยอมรับที่มากยิ่งขึ้น ครับอ่ะกลุ่มต่อไปครับ อันนี้ข้างต้นอย่างที่เคยได้ยกตัวอย่างไปนะครับ กลุ่มรักษาผลประโยชน์นะครับของของกลุ่มเดิมนะครับ ก็ส่งผลให้เรียกว่าเป็นอุปสรรคในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทางสังคมเนี่ยมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ กลุ่มรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มเดิมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็คือเนื้อหาในวันนี้นะครับ ในเรื่องของการขัดเกลาทางสังคมนะครับ ว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมหรือการขัดเกลาทางสังคมก็ดีครับ เนื้อหาในวันนี้นะนะครับ หวังว่านักเรียนจะเห็นความสำคัญนะครับ เนื้อหาในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และเนื้อหาในตอนต่อๆไปในคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้รักษาสุขภาพครับ สวัสดีครับ